วิธีการที่เราจะหมุนรูปนะคะ ให้เป็นวัตถุเดียวกันนะคะ เราก็ไป add รูปภาพมานะคะ คลิกขวาเลือกจัดรูปแบบภาพ จากนั้นนะคะมันจะขึ้นเมนูทางด้านขวามือ ให้คุณครูทำการกดที่ถังสีนะคะ เราเลือกเติมรูปหรือพื้นหลัง หรือพื้นผิวนะคะ กด insert ค่ะ ค้นหาภาพที่เราต้องการนะคะ สมมติว่าเราจะเอาภาพ ภาพนี้นะคะ สมมติจะเอาภาพนี้ ทีนี้บางเครื่องเนี่ยมันอาจจะหมุนกลับหัวแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันไปเป็นทิศทางเดียวกัน ให้คุณครูนะคะ เพราะบางเครื่องมันไม่เหมือนกัน ให้คุณครูนะคะมาดูเมนูทางด้านขวามือ ให้ติ๊กคำว่าหมุนไปกับรูปร่างออกนะคะ เราก็จะได้ภาพนะคะ ตามแนวปกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าบางรูปภาพ ในกรณีที่มันไม่ได้เป็นไปตามวัตถุนะคะ ก็ให้คุณครูเนี่ยติ๊กตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าภาพไหนที่คุณครูเอามาแล้วมันสามารถแก้ไขด้วยวิธีนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ